บ้านยายทองคำ บ่วงพันธนาการแห่งความวิปลาส บทนำ เสียงขรูดจากอดีตกาล หมู่บ้านหนองน้ำใส ไม่ได้เป็นเพียงจุดบนแผนที่ แต่เป็นปมเงื่อนของกาลเวลา ที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยตำนานแห่งความโลภและความบ้าคลั่ง ลึกเข้าไปในป่าทึบ ทางเหนือของหมู่บ้าน มีเนินดินสูงชัน ที่ชาวบ้านเรียกว่า ดอยผีเฝ้า ว่ากันว่าณที่แห่งนั้น เคยเป็นเหมืองทองคำเก่าแก่ ที่ฆ่าชีวิตคนงานไปนับไม่ถ้วน พวกเขาไม่เพียงตายเพราะอุบัติเหตุ แต่ตายเพราะความริษยา และความคลั่งในแร่ทองคำที่ส่องประกายยามต้องแสงไฟ ยายทองคำคือชื่อที่กระซิบกันในยามค่ำคืน เธอไม่ใช่แค่หญิงชราผู้หายสาบสูญ แต่เป็นวิญญาณอาฆาตที่ถูกผูกมัดไว้กับบ้านและสมบัติของเธอ เรื่องเล่าว่า เธอพบทองคำก้อนยักษ์ที่ก้นเหมือง แต่คำสาปของทองคำนั้น ได้พรากสามีและลูกสาวของเธอไปอย่างโหดร้ายในคืนวันเพ็ญ ยายทองคำไม่ยอมปล่อยวางสมบัติ เธอไม่ยอมแม้แต่จะให้ลูกสาวของเธอจากไปอย่างสงบ แต่กลับเก็บรักษาชิ้นส่วนที่เหลือไว้ในหีบไม้ใต้บ้าน ราวกับเป็นเครื่องราง ยิ่งเธอยึดติดกับทองคำมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปมากเท่านั้น จนสุดท้าย เธอก็กลายเป็นเพียงเงาที่เฝ้าสมบัติอาฆาตนี้ตลอดไป
บทที่ 1 คำท้าที่ถูกสาป สมชาย หนุ่มจบใหม่จากกรุงเทพ ผู้เปี่ยมด้วยความมั่นใจ และดูถูกเรื่องงมงาย กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดในช่วงปิดภาคเรียน เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าของยายทองคำมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเชื่อมันเลยแม้แต่น้อย แกเชื่อเรื่องผีเฝ้าสมบัติเหรอวะมานพ สมชายหัวเราะเยาะเพื่อนสนิทในวงเล่า คนโบราณนี่ก็ช่างแต่งเรื่อง มานพ 20 ปี เพื่อนสนิทของสมชาย ผู้มีดวงตาหม่นหมองกว่าที่เคย เคร่งขรึมและจริงจัง แกไม่ควรลบหลู่ยายทองคำนะไอ้สมชาย มีคนเคยเข้าไปในบ้านนั้น ไม่มีใครกลับมาได้เหมือนเดิมเลยสักคน มานพยื่นซองจดหมายหนาปึกให้สมชาย นี่เงิน100,000 บาท ถ้าแกกล้าไปค้างคืนในบ้านยายทองคำคนเดียว ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 5 โดยไม่หนีออกมาแม้แต่วินาทีเดียว ถ่ายคลิปยืนยันทุกชั่วโมง เงินนี่เป็นของแก สมชายหัวเราะร่าด้วยความลำพงใจ <laughs> ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก แค่ค้างคืนในบ้านร้างจะไปมีอะไร เขาไม่รู้เลยว่า เขากำลังก้าวเข้าไปในกับดักที่ถูกถักทอมานับศตวรรษ กับดักที่ไม่ใช่เพียงแค่ความตาย แต่คือการถูกพันธนาการทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ ก่อนไป มานพยื่นมีดพร้าเก่าๆให้สมชาย เอาไว้ป้องกันตัว เผื่อเจอสัตว์ร้าย แต่แววตาของมานพนั้นเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ ราวกับกำลังส่งเพื่อนไปสู่ความตาย
บทที่ 2 บ้านที่หายใจได้ สมชายมาถึงบ้านยายทองคำตอนใกล้ค่ำ แสงสุดท้ายของวันสาดส่องกระทบบ้านไม้สีดำทะมึนที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งนา บ้านไม่มีรั้ว มีเพียงทางเดินดินที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าสูงจนเกือบมิดหัวเข่า ต้นมะม่วงใหญ่อายุ100 ปี แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมบ้านจนดูมืดมิดและอับทึบ กิ่งก้านที่บิดงอราวกับแขนขาที่กำลังเอื้อมมาโอบรัดเหยื่อผู้หลงผิด ทันทีที่เขาก้าวเท้าผ่านประตูบ้าน กลิ่นสาบและกลิ่นคาวคล้ายเลือดเก่าๆ ที่แห้งกรางมานานหลายสิบปี ก็ปะทะเข้าจมูกของเขาอย่างรุนแรง จนสมชายต้องสำลัก ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ไม่ใช่ความเย็นตามธรรมชาติ แต่เป็นความเย็นที่มาพร้อมกับความรู้สึกกดดัน ราวกับมีบางสิ่งมองตามทุกย่างก้าวของเขา เขาเปิดกล้องโทรศัพท์ และเริ่มถ่ายวิดีโอเพื่อยืนยันการเดิมพัน ท่ามกลางความมืดมิด สมชายจุดตะเกียงเจ้าพายุ แสงสลัวสลัวของตะเกียงเผยให้เห็นห้องโถงกว้างที่มีฝุ่นหนาเตอะปกคลุมทุกสิ่ง ภาพถ่ายขาวดำของยายทองคำที่แขวนอยู่บนผนังไม้เก่าๆ ดูเหมือนจะเปลี่ยนทิศทางเล็กน้อย จากที่เคยมองตรงมาที่เขา ตอนนี้สายตาในภาพนั้นกลับจ้องมองไปที่มุมมืดของห้อง ที่มีตู้ไม้เก่าๆ ที่ถูกปิดตายด้วยโซ่คล้องขนาดใหญ่ สมชายพยายามคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบ
ช่วยด้วย
เสียงนั้นแผ่วเบาและแหบแห้ง ราวกับเสียงของใครบางคนที่ถูกทรมานมานานหลายสิบปี มันดังมาจากใต้พื้นไม้เก่าๆ สมชายรีบกระโดดหนีจากจุดนั้น เขาส่องไฟฉายลงไปตามร่องไม้ แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดสนิทที่ดูเหมือนไร้ก้นบึ้ง แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่รดอยู่ต้นคอ ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ด้านหลังเขา ตี 1 ความเงียบสงบถูกทำลายด้วยเสียงครวญครางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วมาพร้อมกับเสียงครืดคราดที่หนักหน่วง ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังถูกลากขึ้นมาจากหลุมใต้บ้าน เสียงนั้นเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สมชายตัดสินใจวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อดู แต่ไม่ทันที่เขาจะถึงตัวหน้าต่าง เสียงลากนั้นก็หยุดลง แกรก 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 เสียงฝีเท้าที่หนักและไม่สม่ำเสมอ เดินวนเวียนอยู่รอบตัวเขา เสียงนั้นดังมาจากรอบทิศทาง ราวกับมีหลายสิ่งกำลังเดินวนรอบตัวเขา สมชายกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เหงื่อกาฬไหลซึมไปทั่วแผ่นหลัง เขากำมีดพร้าในมืออย่างแน่น
บทที่ 3 บันทึกของความวิปลาส ด้วยความกลัวที่เกาะกุมหัวใจ สมชายตัดสินใจทำตามเสียงกระซิบที่สั่งให้ทุบพื้น พลางคิดว่าบางทีอาจจะมีทางออก หรือมีสมบัติซ่อนอยู่จริงๆ ก็เป็นได้ ความโลภเริ่มเข้าครอบงำความกลัวของเขา เขาใช้มีดพร้าที่เตรียมมา งัดและสับไปที่พื้นไม้ในห้องโถงอย่างบ้าคลั่ง เสียงไม้ลั่นเอี๊ยดอ๊าดดังไปทั่วบ้าน ยิ่งเขาสับมากเท่าไหร่ กลิ่นเน่าเหม็นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น เมื่อพื้นไม้แผ่นหนึ่งหลุดออก กลิ่นศพเน่าเปื่อยก็พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง จนสมชายแทบอาเจียน แสงตะเกียงส่องลงไปในช่องว่าง สิ่งที่สมชายเห็นไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า มีโครงกระดูกมนุษย์สามโครง กองทับกันอยู่ในหลุมใต้บ้าน โครงแรกคือผู้ชาย สามีที่กะโหลกถูกทุบจนแตกละเอียด โครงที่สองคือ เด็ก ลูกสาว ที่แขนขาผิดรูป และโครงสุดท้าย เป็นโครงกระดูกที่เล็กและบิดเบี้ยว มีขนาดเล็กกว่าปกติ ราวกับถูกยืดหดอย่างผิดรูป ที่ถูกล้อมรอบด้วยกำไลทองคำโบราณจำนวนมหาศาล กำไลเหล่านั้นคล้องอยู่ตามซี่โครงและกระดูกข้อเท้าอย่างไม่เป็นระเบียบ บางส่วนฝังจมอยู่ในกระดูก ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และที่น่าขนลุกที่สุดคือ มีดพร้าที่สมชายถืออยู่ มันมีรอยแห้งของเลือดดำเกรอะกรัง ซึ่งเขามั่นใจว่าไม่ใช่ของเขา และไม่ใช่เลือดที่เพิ่งเกิดขึ้น ข้างๆ โครงกระดูกสุดท้ายนั้น มีสมุดบันทึกเก่าๆ ที่มีลายมือสั่นเทาเขียนด้วยเลือดแห้งกรัง สมชายหยิบมันขึ้นมาอย่างมือสั่นเทา
ทองคำของฉัน ลูกสาวของฉันตาย สามีของฉันตาย พวกมันต้องการทองคำของฉัน พวกมันอยากจะเอาไป แต่ฉันจะไม่ยอม ฉันต้องเก็บพวกเขาไว้ใกล้ๆ เพื่อเฝ้าสมบัติของฉัน ฉันต้องผูกพวกเขาไว้กับฉัน ด้วยชิ้นส่วนที่ขาดหายไป ใครก็ตามที่คิดว่าจะเอาทองคำไป จะต้องชดใช้ด้วยสิ่งที่พวกเขารักที่สุด ด้วยร่างกายของพวกเขาเอง สมชายอ่านด้วยความสยดสยอง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมยายทองคำถึงหายไป และทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีกลิ่นคาวเลือด เมื่อเขากำลังจะกรีดร้อง ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเยาะเย้ยอันแหบโหย ก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง
บทที่ 4 การล่าที่ไม่สิ้นสุด สมชายหันขวับไป ยายทองคำตัวจริงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ภาพหลอน เธอเป็นร่างที่ผอมแห้ง จนเหลือแต่กระดูกหุ้มหนัง ใบหน้าเหี่ยวย่นยิ้มกว้างจนถึงใบหู ดวงตาสีแดงฉาน จ้องเขม็งราวกับอสูรกายที่หลุดมาจากนรก สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ขาของเธอ ขาของยายทองคำถูกตัดตั้งแต่เข่าลงไป และถูกต่อเข้ากับขาของเด็กสาวที่มีขนาดเล็กกว่ามาก ทำให้ทุกย่างก้าวของเธอต้องลากร่างกายไปกับพื้นไม้เก่า เกิดเสียงขรูดลากขนลุกตามรอยขูดที่สมชายเคยเห็น เครื่องประดับที่ข้อเท้าที่ถูกต่อกันนั้น มีกำไลทองคำหนักอึ้งจำนวนหนึ่งฝังจมอยู่ในเนื้อที่เน่าเปื่อย ทำให้เธอต้องลากขาเหล่านี้ไปตลอดกาลเพื่อเฝ้าสมบัติ ทุกครั้งที่เธอเคลื่อนไหว ชิ้นส่วนทองคำเหล่านั้นจะเสียดสีกับเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว เกิดเสียงแครกแครกที่สยดสยอง กลิ่นอาย กลิ่นศพเน่าเปื่อยที่คลุ้งไปทั่วบ้าน เป็นกลิ่นที่มาจากตัวของเธอเอง ยายทองคำพุ่งตัวเข้าใส่สมชายด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เธอพยายามใช้เล็บที่ยาวแหลม จิกเข้าที่ข้อเท้าของเขา เขาร้องลั่นและใช้มีดพร้าฟันสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มีดกลับทะลุผ่านร่างอันผอมบางของเธอไปอย่างไร้ประโยชน์ แกมาเอาทองคำของฉัน ฉันจะเอาขาของแกแทน ยายทองคำกรีดร้องด้วยเสียงที่แหลมเล็ก และดุดันราวกับสุนัขบ้าที่กำลังหิวโหย เธอไม่ได้ต้องการเพียงแค่ชีวิต แต่ต้องการส่วนหนึ่งของร่างกายของเขา เพื่อมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของเธอ สมชายถูกแรงมหาศาลล้มลงไปกองกับพื้น เขาพยายามตะเกียกตะกายหนี แต่ร่างของยายทองคำทาบทับเขาไว้ ปากของเธอเผยออกจนเห็นฟันที่ดำและแหลมคม
บทที่ 5 บ่วงแห่งเนื้อหนังและวิญญาณ ยายทองคำไม่ได้กัดกินสมชาย แต่เธอทำสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น เธอใช้เล็บที่แหลมคม กรีดลงไปที่ข้อเท้าของสมชายอย่างช้าๆ เสียงกรีดเนื้อหนัง ดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบงัน สมชายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดสุดจะทน เลือดสดๆ ไหลอาบพื้นไม้เก่า แกต้องเป็นของฉัน เป็นส่วนหนึ่งของฉัน เป็นผู้เฝ้าสมบัติของฉัน เสียงกระซิบเย็นเยือกของยายทองคำวนเวียนอยู่ในโสตประสาทของสมชาย เธอไม่ได้ตัดขาของเขาออกทันที แต่เธอใช้เส้นเอ็นสีดำที่ออกมาจากปลายนิ้วมือของเธอเอง เย็บและพันรัดข้อเท้าของสมชาย เข้ากับกำไลทองคำโบราณที่ตกอยู่บนพื้น เส้นเอ็นเหล่านั้นรัดแน่นจนเนื้อของสมชายปริแตก เลือดไหลไม่หยุด แต่ความเจ็บปวดกลับรุนแรงขึ้นราวกับถูกไฟฟ้าช็อต สมชายหมดสติไปในที่สุด ท่ามกลางเสียงกระซิบของยายทองคำที่ซ้ำเติมว่า ตอนนี้ แกก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้ว
บทที่ 6 คำสาปที่ส่งต่อ นาทีที่ 04:59 นาที เพื่อนๆของสมชายที่รออยู่ด้านนอก เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องที่ยาวนานและน่ากลัว พวกเขารีบวิ่งไปที่บ้าน เมื่อพวกเขาไปถึง ประตูบ้านถูกปิดสนิทจากด้านใน พวกเขาพังประตูเข้าไป ภาพที่เห็นคือห้องโถงที่เต็มไปด้วยเลือดสดๆ และรอยลากขนาดใหญ่ที่นำไปสู่ช่องโหว่บนพื้นไม้ แต่ไม่มีสมชาย มีเพียงตะเกียงที่ดับไปแล้ว และมีดพร้าที่เปื้อนเลือดทิ้งไว้ รุ่งเช้าไม่มีใครพบร่องรอยใด ๆ ของสมชาย แต่หลังจากนั้นไม่นาน ไอ้มานพผู้ที่ท้าเดิมพันก็ได้รับพัสดุปริศนา พัสดุนั้นคือ กล่องไม้เก่าที่ทำมาจากไม้ตะเคียนสีดำสนิท ภายในมีกำไลทองคำโบราณที่เปื้อนเลือดแห้งกรังบรรจุอยู่ และสิ่งที่อยู่ด้านล่างสุดของกล่องคือ ข้อเท้าของมนุษย์สองข้าง ที่ถูกตัดออกอย่างเรียบเนียน ราวกับถูกชำแหละอย่างประณีต และห่อด้วยใบตองเก่าที่มีกลิ่นสาบเฉพาะตัว มานพแทบคลั่ง เขาเผาทำลายกล่องและข้อเท้าเหล่านั้นในกองไฟ
แต่คำสาปไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นอีกหลายสัปดาห์ ไอ้มานพก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาไม่ยอมก้าวเท้าเดินอย่างปกติ แต่เขาจะครูดขาไปตามพื้นเสมอ และเมื่อถึงวันครบรอบที่สมชายหายตัวไป ไอ้มานพก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่องรอยของเขาอีกเลย
หลายปีต่อมา หมู่บ้านหนองน้ำใส เริ่มถูกทอดทิ้ง ชาวบ้านที่เหลืออยู่ ต่างก็เล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นรอบๆ บ้านร้างของยายทองคำ บางคนเห็นเงาร่างที่ต้องลากขาไปตามท้องทุ่งยามค่ำคืน บางคนได้ยินเสียงครวญครางของเด็กผู้หญิง ดังมาจากใต้ถุนบ้านเก่า ลุงพร ชาวบ้านเฒ่าผู้ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาเคยหลงเข้าไปในป่าลึกใกล้บ้านยายทองคำในคืนเดือนมืด และพบกับสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ฉันเห็น ฉันเห็น ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านร้าง เขาไม่ได้นั่งอยู่บนพื้นแต่นั่งอยู่บนกองโครงกระดูก และที่น่ากลัวที่สุดคือ ขาของเขาถูกพันธนาการไว้ด้วยกำไลทองคำที่ฝังจมลงไปในเนื้อหนังที่เน่าเปื่อย เขากำลังใช้มือเย็บกระดูกขาของเขาเอง ให้ติดกับซากปรักหักพังของบ้าน ลุงพรไม่ได้เห็นแค่ชายคนเดียว แต่เขาเห็นเงาร่างที่บิดเบี้ยวหลายสิบร่างกำลังลากตัวไปมาในบริเวณบ้านร้าง แต่ละร่างล้วนมีชิ้นส่วนร่างกายที่ผิดรูป และมีทองคำฝังอยู่ในเนื้อหนัง ราวกับว่าพวกเขาถูกหลอมรวมเข้ากับสมบัติเหล่านั้นไปแล้ว
บทที่ 8 กำเนิดของผู้เฝ้าคนใหม่ คืนหนึ่ง ขณะที่ลุงพรกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านของตัวเอง เขารู้สึกถึงน้ำหนักที่ผิดปกติที่ข้อเท้าของเขา เมื่อเขามองลงไป รอยขูดสีคล้ำที่เขาเคยเห็นในบ้านยายทองคำกำลังปรากฏขึ้นบนพื้นห้องนอนของเขา และมันมีจุดเริ่มต้นที่ข้อเท้าของเขาเอง ลุงพรกรีดร้องด้วยความสยดสยอง เขารู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่วิ่งพล่านในเส้นเลือด และเสียงกระซิบของยายทองคำที่ดังขึ้นในหัวของเขา ตอนนี้แกก็มีทองคำของฉันแล้ว แกต้องอยู่เฝ้ามัน ตราบใดที่ทองคำนี้ยังอยู่ในตัวแก แกก็ไม่สามารถเดินหนีไปได้ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงพรต้องคลั่งที่สุดคือ เขาเริ่มมองเห็นทองคำในทุกสิ่ง ดินที่เท้าเหยียบก็เป็นทอง ผนังบ้านก็เป็นทอง แม้แต่น้ำในแม่น้ำก็ส่งประกายสีทอง ความโลภและคำสาปของยายทองคำได้เข้าครอบงำจิตใจของลุงพรอย่างสมบูรณ์ เขาเริ่มขูดขีดร่างกายของตัวเอง พยายามหาทองคำที่ฝังอยู่ในเนื้อหนัง
บทที่ 9 การเย็บติดครั้งสุดท้าย
The Ultimate Shackle ลุงพรถูกคุบในสภาพที่น่าสังเวช เขาเสียชีวิตในบ้านของตัวเอง ในสภาพที่นั่งหันหลังให้ประตูห้อง สิ่งที่เขาสร้างขึ้น คือเขาใช้เข็มและด้ายที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านเก่า เย็บกระดูกข้อเท้าของตัวเอง ให้ติดกับไม้กระดานผุๆของบ้าน เพื่อไม่ให้ตัวเองสามารถหนีไปได้อีกต่อไป เขากลัวการลากมากจนยอมพันธนาการตัวเองไว้กับที่อย่างถาวร แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ เขาใช้เล็บมือขูดขีดเนื้อหนังบริเวณข้อเท้าของตัวเองออก เพื่อให้กำไลทองคำที่ฝังอยู่ในร่างกาย ปรากฏออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน และเมื่อตำรวจพลิกศพของเขา พวกเขาพบว่า ที่หลังของลุงพรถูกเย็บติดเข้ากับโครงกระดูกที่เล็กและบิดเบี้ยว ซึ่งเป็นโครงกระดูกของยายทองคำที่เคยถูกเย็บติดกับมานพ มันเป็นงานเย็บปักที่ซับซ้อนและน่าขนลุก ราวกับว่ายายทองคำได้ใช้ร่างกายของลุงพรเป็นกระเป๋าเพื่อพาตัวเองและสมบัติไปไหนมาไหน ตำรวจที่มาถึงรู้สึกสยองขวัญไปตามกัน และเมื่อพวกเขาพยายามจะแกะโครงกระดูกออกจากร่างของลุงพร เสียงหัวเราะแหบหอยก็ดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แต่ชัดเจน และมันก็มาจากทุกทิศทาง ไม่ว่าแกจะหนีไปได้ไกลแค่ไหน บ่วงพันธนาการนี้จะตามแกไปทุกที่ จนกว่าแกจะกลายเป็นสมบัติของฉันอย่างสมบูรณ์ ในที่สุด ไม่มีใครกล้าแตะต้องศพของลุงพรและโครงกระดูกนั้น พวกเขาปล่อยให้มันถูกเผาไปพร้อมกับบ้าน แต่เรื่องราวไม่ได้จบลง
บทที่ 10 ความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉากที่สยองที่สุด หมู่บ้านหนองน้ำใส ถูกทอดทิ้งจนกลายเป็นเมืองร้าง ไม่มีมนุษย์คนใดอาศัยอยู่ที่นั่นอีกต่อไป แต่ในคืนที่เงียบสงบที่สุด เสียงขรูดของบางสิ่งบางอย่าง ที่ถูกลากไปบนพื้นดิน ยังคงดังขึ้นมาจากทิศทางของบ้านยายทองคำที่ถูกเผาไหม้ เสียงนั้นไม่ได้มาจากทิศทางเดียว แต่มาจากทุกทิศทาง ราวกับมีผู้เฝ้าสมบัตินับไม่ถ้วนกำลังลากตัวไปมาในความมืดมิด และเมื่อมีผู้หลงทางเข้ามาใกล้บริเวณหมู่บ้านในคืนเดือนมืด พวกเขาจะเห็น ดวงไฟประหลาดสีแดงหลายสิบดวง ลอยอยู่เหนือซากปรักหักพังของบ้านยายทองคำ ดวงไฟเหล่านั้นไม่ได้อยู่นิ่ง แต่กำลังเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ด้วยการลากตัวไปตามพื้นดิน ราวกับเป็นดวงตาที่ไม่มีวันหลับใหล ของเหล่าผู้เฝ้าสมบัติที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยบ่วงแห่งความวิปลาสของยายทองคำไปตลอดกาล และบางครั้ง หากคุณตั้งใจฟังให้ดี คุณจะได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบามาจากความมืดมิด เสียงนั้นไม่ได้มีแค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงนับร้อยนับพันเสียงที่กำลังกระซิบคำเดียวกันซ้ำๆไม่หยุดหย่อน ทองคำของฉัน มาเป็นส่วนหนึ่งของฉันสิ มาเฝ้าสมบัติด้วยกัน เป็นเสียงที่เชื้อเชิญให้ผู้หลงผิดก้าวเข้าสู่บ่วงพันธนาการแห่งความวิปลาสที่ไม่เคยมีใครหลุดพ้นไปได้